เอา
ตาย
เสียวจังไหนอ่ะ
ตัว
จักแล้ว
สูมาซุบซิบอย่างกันอยู่นี่สูกูบ่เข้าไปคุยในเฮือน
แม่เพิ่นบอกไปขอเด้
ยังตาม
เขาเอ็ดเขาทองไอ้
ฮะ
เอ็ดเขาทองอีก
มึงเฮ็ดเขาท้อง
เมียนไอ้
เอาก็สิเป็นหยังก็ไปขอพ่อแม่เขาเข้าตามตอกออกตามประตูมันบ่ยากดอกของมื้อนี้นั่น
อืม
แต่ว่ากูบ่ได้งงอย่างดอกกูงง
ครับ
มันคือเอามึง
อ๋อตัดผมนอกสถานที่ครับ
เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้อย่างก็ครับ
ผมมาตัดผมนอกสถานที่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาที่เอาชัดๆเนี่ยผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ อย่างก็
ผมมาตัดผมนอกสถานที่ครับ
ตัดผมนอกสถานที่
ใช่ครับ
โอ้มันฮ้อนบ่จากตัดไปไหนแล้วตัดห้องแอร์เลยใครอยู่
โกนหนวดครับ
โอ้กูนวดกันหน้าน้ำ
ใช่ครับ
ค่าบริการเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่งครับ
บาทร้อยหนึ่งคือแพงเนี่ย
โอ้ข้าผมย่างมาไก่ผมเดินทางมาอีกครับฮ้อนกับฮ้อน
โอ้มาเป็นทีมบ่
มาคนเดียวครับ
หรือหรือจิตอาสาหรือจังไหน
บอครับมา
หรือหรือไปเรียนมาไหม
ผมไปเรียนมาใหม่ต้องมาหาลูกค้าข้างนอกครับ
อ๋อ และ มาตัดเอาลูกค้าแล้วก็ให้เขาเซ็นให้ผ่านสมมุติว่า อาทิตย์หนึ่งให้ได้ตัดได้สิบคนไปที่บอก
ใช่ครับ
อ๋อเอาสันสนับสนุนคนอยากเรียนหนังสือ เรียนตัดผมมันไม่หรอ
นั่นครับ
เออเอาเดี๋ยวไอ้เซ็นให้ แต่ว่าแต่ว่ามันต้องถ่ายรูปนะมันบอก
ครับ แม่นครับ
เออเอาโอเค แล้วเราจะคุยกันมาพี่
ครับ
ยิงมาพี่ก่อนเดี๋ยวกูจะถามยิงก่อน ตามมึงนั่งพิจารณาเจ้าของ อันนี้ดูครับนี่
แม่นครับนั่นครับ
เออโอ้ยว่ากันหน้าเอาแล้วบ่ค่อยตัดดอกผมที่กันหน้าเอา เจ็บแหงได้หรอ ว่าคำกันเขากันหน้าหน้ามันก็ขาวขึ้นนี่แหละเวลาได้กันหน้ากันอย่างก็มีแหงไม่ใช่กันลาบเสือบไป บางร้านนี่ทำใจเย็นบางร้านก็ทำเร็วเกินไป นี่แหละครับ
ผ้าคลุมครับเดี๋ยว หนวดอหย่างมันเปื้อนครับ
นวดสิเปื้อน
แม่นครับ
กูบ่งผ้ามึงน่ะเป็นตะเปื้อนกว่าอีก กันหน้าเนี่ยกันสิกันหน้าซื่อๆก็สิตุ้มมันพี่ โอ้ต้องใช้แป้งบางคนเขาก็ใช้สบู่เด้ บางร้านก็ใช้แป้ง
ผมเรียนมาทีนะครับ
อ๋อแล้วแต่อาจารย์ที่มันสอนมาเนาะ
แม่น
แล้วแต่โรงเรียนเนาะ เออ ฮะ มีในตำราบ่เนี่ย
นี่นะครับ
ตีให้ยัง
ให้แป้งมันฟุ้งขึ้นครับ
อ๋อให้หน้าตึง
กระจายแม่นครับ
หน้าตึงเลยสิโกนง่าย
มันจีกระจายตัว
โอ้เรียนมาเดี๋ยววะ เอา เออมือนิ่มดีด้วยฮะ เออ ตกกวนมันก็ได้การอย่างนี้เนาะไม่ใช่หน้าตึงเนาะมันโกนง่าย
แม่น
เออ อืม
เรียบร้อยครับ
อ่าแล้วแหละ
แม่นครับ แต่ว่าผมประธานยาวเลยครับ ซับจังไหนครับ
กูอยากตัดนะ แต่ซับให้มันบาง
แม่นครับซับ
เอาซับไปซับสั่นเอาปรับขึ้นไหม แม่นอยู่ดอกผมมัน ผมยิกผมหนาผู้ใดกระท้วงอยู่เมียก็เว้าอยู่ ไปร้านไหนเพิ่นก็ให้ซับ
ต้องฉีดน้ำก่อนครับ
อืม โอ้ต้องสีดน้ำก่อน
แม่นครับวิธีซับง่าย
โอ้ย สีดไปแล้วทุกสีดลายไปนั่นไหลเดี๋ยวนี้โอ้ย สีด ซับรถ โอ้ย ปวดหัวน้ำ
ยังได้เสียง
โอ้ยหน่อยเลย โอ้ย
สีแล้วแล้วครับ
เออบ่ต้องซับหรอกพอน้อยพอเดี๋ยวกูเซ็นให้โอ้ย โพดนี่เห็นอย่างกันเลย
ขอบใจหลายๆครับประธาน
มึงบ่ต้องมาขอบใจกู เกิด